สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมพาเพื่อนๆมาปลูกพีนัทบัตเตอร์กันนะคะ ต้นเนยถั่วนะคะ ปลูกลงกระถาง มี เอฟ ซี หลายท่านนะคะ บอกว่า ให้ปลูกลงดินได้เลย ที่บ้านของเขาปลูกลงดินของเขาต้นใหญ่มากๆเลย ไม่ต้องเอามาปลูกลงกระถางแบบนี้ บ้านไร่วังพยอมก็เลยคิดว่าเออปลูกลงก็ปลูกลง ดินเลยก็ดีเหมือนกัน เขาจะได้หาอาหารได้กินเองนะคะ เลยวันนี้ก็เลิกงามยามเหมาะนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็จะพาเพื่อนๆมา ไปปลูก พีนัทบัตเตอร์กันนะคะ ต้นเนยถั่ว เห็นหลายๆคนบอกว่าลูกเขาอร่อย บ้านไร่วังพยอมก็เลยอยากรู้ว่าอร่อยจริงมันก็ จริงหรือเปล่านะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะ ไปปลูกรอให้เขามีลูกจะได้กิน จะได้ชิมให้ชื่นใจนะคะ ว่าของเราปลูกเองก็ได้กินลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกกันตรงนี้แล้วนะคะ ปลูกในที่รกๆสักหน่อย เพื่อความชุ่มชื้นนะคะ ตอนนี้เป็นหน้าแล้งด้วย แล้วเราก็ มาเอา ถั่ว เนยถั่วลงกันนะคะ นี่ค่ะ รากเขาเต็มเลยนะคะ ทะลุออกมาแล้วนะคะ แวบ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ รากของเขาเต็มหมดเลยนะคะ ถ้าเอาลงดินเขาอาจจะเจริญเติบโตไวดีกว่าอยู่ในกระถางนะคะ แล้วเราก็จะกลบโคนเขานะคะ โตวันโตคืนนะ จะรอกินลูกนะคะ เอฟ ซี ทุกคนก็รอนะคะ รอผลสำเร็จ จากต้นเนยถั่วนี้นะคะ พอดีมี เอฟ ซี มาดู ต้นไม้ที่บ้านไร่วังพยอม เขาก็เลยบอกว่า ให้เอาลงดินเลย ที่บ้านเขาเอาลงดินต้นใหญ่มากเลย มีลูกดกๆมากๆด้วย บ้านไร่วังพยอมก็เลย อืม น่ากลัวดีเหมือนกัน ก็เลยว่าจะเอามาลงดินดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มาปลูกเนยถั่ว ต้นพีนัทบัตเตอร์ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ รอลุ้นว่าเมื่อไหร่เขาจะเจริญเติบโตและมีดอกมีผลให้เราได้รับประทานกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ